อ้วงไปไหนอ้วง อากาศมันร้อนอ้วง อ้วน อ้วน อากาศมันร้อนนี่มาหาแม่มา เนี่ยแก่แล้วเนี่ย <laughs> อ้วนแก่แล้ว โอ้ยช่วงนี้ แม่ก็เปลี่ยนอาหารให้เรื่อยๆเลยนะอ้วนเนาะ เนาะ นี่ก่อนจะไปซื้อขนมให้ทิ ทิก็จะตรวจสภาพรถให้แม่ก่อน นะ จะไปไหนไปไหน นี่ขนหางหาย จ๋ามันร้อนลูก จะไปไหนร้อน เข้าบ้านเถอะร้อนเท้าหมดแล้วเห็นไหม ว้ายมันร้อนนี่มันร้อนเลยตรงนี้ไอ้อ้วนเข้าบ้านเร็ว เร็วกะทิ เร็วไปตากแอร์ มันร้อนนะ ทิ ไอ้ทิเห็นไหมโซมเป็นแมวแก่ใช่ไหม ตอนนี้คุณแม่กำลังเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะคะเพื่อจะให้ขนกะทิกลับมาฟูเหมือนเดิม มีความหลุดร่วง หมอบอกว่าแพ้อาหาร นะ ทิเอ่ย ทิเอ่ย ดูทิทำ ไป หอมเลย ฮะ ติ กะทิ เท เท อ้วง กะทิ โอ้ดื้อเนาะ มีความดื้อ มีความดื้อ ยังมีความดื้อ